สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาดีๆ แบบนี้ทางช่อง 13 Family นะคะ ซึ่งวันนี้ดิฉันพามาที่กองบิน 5 อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ในที่นี่เนี่ยก็มีอาณาบริเวณที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็มีจุดท่องเที่ยวอย่างเช่นอ่าวมะนาว ซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญและก็สวยงาม อากาศดีมากๆเลยค่ะ แต่ที่มาที่นี่วันที่ 23 ถึง 26 มิถุนายนที่ผ่านมา เพราะว่ามีกิจกรรมสำคัญอย่างหนึ่งที่อยากจะนำท่านผู้ชมมาสัมผัสนะคะ เชื่อเหลือเกินว่าน้อยคนนักที่จะได้มีโอกาสมาสัมผัสมาเห็นกับตา หรือว่าเข้ามามีส่วนร่วมกับกีฬาชนิดนี้ก็คือการแข่งขันกีฬาทางอากาศค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็มีเครื่องบินเล็กต่างๆ มากมาย มาเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมนะคะ การแข่งขันนี้เป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นโดยกองทัพอากาศร่วมกับสมาคมกีฬาทางอากาศและการบินแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ จัดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2520 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ มีทั้งจัดต่อเนื่องทุกปีและมีทั้งเว้นบ้างนะคะ ดังนั้นเนี่ยครั้งนี้จึงเป็นครั้งที่ 25 ของการแข่งขัน โดยผู้ชนะเลิศการแข่งขันก็จะได้รับถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารด้วยนะคะ เป็นกิจกรรมการแข่งขันกีฬาทางอากาศที่สำคัญค่ะสำหรับการแข่งขันกีฬาทางอากาศที่นี่นะคะเขาก็จะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือการแข่งขัน Air Rally การแข่งขัน Spot Landing แล้วก็การแข่งขันประเภท Flour Bombing นะคะ Air Rally ซึ่งเป็นการจัดการแข่งขันในวันแรกนะคะ ก็เป็นการบินตามระยะทางตามจุดที่กำหนดในเวลาที่มีการวางแผนและกำหนดไว้ กรรมการก็จะตัดสินตามนั้น โดยมี GPS เป็นเครื่องมือในการที่จะให้คะแนนและประเมินผลสำหรับการบินของผู้เข้าแข่งขันด้วยนะคะ ผู้ที่ทำการบินอย่างน้อย 1 ทีม 3 คนจะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่มีใบอนุญาตนักบินส่วนบุคคลนะคะ หรือว่า PPL แต่ หลายทีมก็ทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็เป็นกติกาที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ ส่วนวันที่ 2 ก็จะเป็นการแข่งขัน Spot Landing ค่ะ เป็นการแข่งขันการร่อนลงจอดในจุดแปะที่กำหนด ลงได้ตรงจุดแปะมากน้อยขนาดไหนก็ได้คะแนนตามสัดส่วนไปเท่านั้นนะคะ ส่วนวันที่ 3 ก็จะสนุกสนานมากๆเลย ก็คือเป็นการแข่งขัน Flour Bombing ค่ะ ก็บินไปแล้วก็มีจุดที่คณะกรรมการการจัดการแข่งขันกำหนดไว้ แล้วก็ต้องทิ้งถุงแป้งลงไป ถึงจุดที่กำหนดตรงไม่ตรงมากขนาดไหนก็ได้คะแนนตามนั้น นี่ก็คือการแข่งขันกีฬาทางอากาศที่สนุกสนานมาก แล้วก็หลายคนอาจจะเคยมาชมบ้างแล้ว หรือหลายคนอาจจะยังไม่มีโอกาสได้สัมผัสได้ชมนะคะ ดังนั้น Lightning Talk พามาชมกันอย่างเต็มอิ่มเลยค่ะ วันนี้เริ่มต้นกันด้วยการแข่งขันในวันแรก Air Rally ไปติดตามบรรยากาศได้เลยค่ะ มาคุยกับผู้เข้าแข่งขันทีมแรกที่ขึ้นบินกันก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรียนซันนี่รุ่นไหน
รุ่น 55 ครับ
เป็นสมาชิกหน่วยฝึกการบินพลเรือนกองทัพอากาศรุ่น 55
55 ครับ
แล้วหลังจากนั้นนี่คือลงแข่ง Air Rally ทุกครั้งหรือเปล่าคะ
ก็สมมุติว่าแข่งมา 10 ปีเขาจัดมาระหว่างช่วงที่ผมจบมานะฮะ สมมุติว่ามี 10 ผมจะลงสัก 8
โอ้โห มันสนุกตรงไหนคะการแข่งขันแบบนี้
โอ้โห มันสนุกมากเลยครับ
ค่ะ
มันในวงการพวกนักบินด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีอำกัน มีแหย่กัน มีลุ้นกันคะแนนที่เรามาแข่งขันกันนะฮะ แล้วก็ได้กลับมาเจอพี่ๆ น้องๆ รุ่นใหม่ พี่ๆ รุ่นเก่าๆ มันก็มีความสัมพันธ์ระหว่างนักบินกันแนบแน่นดี
ค่ะ ช่วยเล่ากติกาให้คุณผู้ชมที่ไม่เคยติดตามและไม่รู้จักการแข่งขันกีฬาทางอากาศเนี่ยประเภทที่พี่ลงนะคะแล้วก็เขานับคะแนนกันยังไงขึ้นไปแล้วต้องเล่นยังไงบ้างคะ
ได้ครับ ครับ ฮะ อย่างเช่นที่เพิ่งลงมานี่นะครับ ก็คือการแข่งขัน Air Rally
ค่ะ
Air Rally ก็จะเป็นลักษณะมีจุดต่างๆ ที่คณะกรรมการได้วางเอาไว้
ค่ะ
เป็น latitude longitude นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีใหม่ เครื่องบินมันทันสมัย
ค่ะ
กติกามันก็เปลี่ยนไปตามเทคโนโลยี
ค่ะ
เมื่อก่อนกติกาก็จะเป็นอีกแบบ จะยากกว่านี้ ปัจจุบันมันง่ายขึ้น
ค่ะ
เขาก็เลยมีภาพให้ดูเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีให้พิกัดมาให้แต่ว่าเครื่องบินของเราเนี่ยจะต้องไปบินเหนือจุดพิกัดเนี่ย
ค่ะ
เวลาตามที่เขากำหนด
ค่ะ
เราจะเข้าเร็วไปก็เสียคะแนน เข้าช้าไปก็เสียคะแนน
อ๋อ
คือแข่งกับตัวเองไม่ได้ขับกับแข่งไล่กัน
ค่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้อันตรายนะฮะ
ค่ะๆๆ ค่ะ
เราบินแบบห่างกันเยอะปลอดภัย
ค่ะ
แล้วก็เราเข้าจุดไหนตามเวลาที่กำหนด เสียคะแนนน้อยที่สุด ก็จะเป็นผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุด
สะสมอย่างนั้นเองแข่งกับทักษะตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เวลาที่จะเข้ามาแข่งขันเนี่ยคุณสมบัติและความพร้อมของผู้เข้าแข่งขันต้องมีอะไรบ้างคะ
ก็หนึ่งก็น่าจะต้องมีใบอนุญาต เป็นผู้ทำการเดินอากาศ ก็คือ PPL ใบนักบินส่วนบุคคลนะฮะอย่างน้อยก็ต้องมีครับ
ค่ะ แล้วก็ความพร้อมส่วนตัวแล้วล่ะที่เหลือนะคะ
อ๋อเห็นเขาบอกว่าอย่างน้อยถ้าไปบนเครื่องก็ต้องมีหนึ่งคนที่ต้องมีถือใบอนุญาตนะฮะ
คือหนึ่งทีมหนึ่งทีมอย่างน้อยต้องมี1คนไม่
ที่มีใบอนุญาต
อาจจะไม่จำเป็นต้องมีทุกคนก็ได้แต่ว่าต้องร่วมทีมกันไม่อย่างนั้นก็ห้ามขึ้นผิดกติกานะคะ
ครับ ครับ ฮะ
สำหรับเครื่องลำนี้แนะนำหน่อยค่ะ
ครับเป็น Cessna TTX นะครับ ก็เขาว่ากันนะครับมันมีหลายบริษัทที่แข่งกันนะ
อ่า
ก็บอกว่า Cessna ก็บอกว่าเป็นเครื่องบินรุ่นที่เป็น4ที่นั่ง fixed gear คือฐานล้อพับเก็บไม่ได้
ค่ะ
เครื่องยนต์เดียวที่เร็วที่สุดในโลก
อืม
ฮะ
ลำนี้ขับบ่อยไหมคะ
ลำนี้ถือว่าน้อยครับเปรียบเทียบกับเครื่องที่เห็นอยู่ในฝูงนะฮะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าไม่ใช่ของผมของ
ลำนี้เอกชน
ครับเอกชน
ค่ะก็คือของเพื่อนสนับสนุนให้มาเข้าแข่งขัน
ของเพื่อนฮะของเพื่อนครับ ฮะ
ค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะ
เป็นเพื่อนที่น่ารักมากให้ยืมเครื่องบินไปทั้งลำอ่ะ
ให้ยืมเครื่องบินน่ะไม่ใช่ของที่จะมายืมกันง่ายๆนะแปลว่ารักแล้วก็ไว้ใจมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าการแข่งขันเนี่ยไม่ได้มีอะไรหวาดเสียวมันก็เป็นมาตรฐานที่ทุกคนก็มาร่วมได้ปกติถูกไหมคะค่ะจริงๆแล้วขับชั่วโมงบินพี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ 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 ใช่ครับ ประมาณ500ครับ500ชั่วโมง
500โอ้โห
แต่พอลงมาปุ๊บ บินลงมาเนี่ย500จริงหรือเปล่า
จริงเหรอคะโดนแหย่เลย
<laughs> บางที เราไม่ค่อยได้มาบินขาดช่วงระยะการที่บินต่อเนื่องมันก็ความคุ้นเคยความชำนาญมันก็จะต้องลดน้อยลงไปเหมือนเราขับรถนานๆมาขับทีมันก็จะแบบ
ค่ะ ค่ะ
เปิดไฟเลี้ยวผิดบ้างเปิดที่ปัดน้ำฝนผิดบ้างอะไรเงี้ยฮะ
ลืม อ่าค่ะ จับนู่นจับนี่ผิดบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ฮะแต่อันนี้ไม่มีเพราะว่าก่อนที่จะทำการบินเราต้องกลับมาทบทวนให้แม่นยำก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ
ค่ะ ค่ะการมาขับเครื่องบินเล็กแบบนี้มันสนุกมันให้อะไรกับชีวิตถึงได้
อืม
มีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะคะที่ไม่ว่าจะภารกิจเยอะขนาดไหนทำธุรกิจนะคะแล้วก็อย่างเป็นสื่อมวลชนทำนู่นทำนี่มากมายค่ะแต่ก็
ครับ
ยังอุตส่าห์แบ่งเวลามามันสนุกตรงไหนคะ
เอาง่ายๆว่า ถ้าคนที่รักการบินเนี่ย สามารถหยุดทุกอย่างได้เพื่อมาบิน อันนี้นักบินรู้กันหมด
<laughs>
นะฮะ คือสิ่งที่ผมได้จากการบินนี่อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องมีระเบียบวินัย
ค่ะ
สมัยก่อนเราขึ้นรถยนต์จะขับรถออกจากบ้านขึ้นรถปิดสตาร์ทไปเลย
ไปเลย
บางคนสตาร์ทรถพืดพืดเลย
ค่ะ
รถมันรู้ตัวไหมมันติดแล้วเนี่ยไปแล้ว
ค่ะค่ะ
<laughs> แต่เครื่องบินเนี่ยสอนให้เราต้องเช็คแล้วเช็คอีก
ค่ะ
ลมยางความพร้อมของอุปกรณ์การบินตัวเครื่องบินเองทุกอย่าง
ค่ะ
ทำให้เรามีระเบียบวินัย
ค่ะสุดยอดมากๆแล้วก็ความรู้สึกเวลาที่เราไปอยู่บนอากาศตอนที่ควบคุมอากาศยานเองมันเป็นยังไงคะสำหรับคนที่เนี่ยเล่นอะไรกันเนี่ยมันสนุกตรงไหนหวาดเสียวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ผมว่าปลอดภัยกว่าขี่ขับรถบนถนนในประเทศไทยอีก
<laughs>
จริงไหมครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นหนึ่งในกิจกรรมยามว่างที่หลงไหลมาเป็น10
ครับ
ปีแล้ว
จะใช้คำว่ายามว่างก็อาจจะถูกไม่หมดบางทีไม่ว่างก็จะทำให้ว่าง
ไม่ว่างก็จะไม่ว่างเพราะว่ารักมันจริงๆแล้วก็อยากมาบินจริงๆนะคะเดี๋ยวเราติดตามการแข่งขันกันต่อไปค่ะว่าอีก2ประเภทพี่ก็ลงด้วย
ครับ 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 Spot Landing แล้วก็ Flour Bombing
ครบทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามผลการแข่งขันพร้อมกับท่านอื่นๆด้วยค่ะขอบคุณมากๆค่ะพี่เชษฐ์ค่ะ
ครับ ยินดีครับ ครับ
และตอนนี้ดิฉันอยู่กับนาวาอากาศเอกภูวนัทอิชยาวิโรจน์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหนอ
สวัสดีครับ
คุณหนอเป็นทั้งครูการบินที่ฝูงบิน604กองบิน6ด้วยนะคะแล้วก็ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้เนี่ยเป็นหัวหน้ากรรมการใช่ไหมคะ
หัวหน้ากรรมการครับ
<laughs> ภารกิจหนักมาก
<laughs> เหมือนกับเป็นกรรมการคอยดูว่า ข้อผิดพลาดมีอะไรเผื่อเขาจะมานั่งถกเถียงกัน
ค่ะ ค่ะกรรมการมีทั้งหมดกี่ท่านคะ
คอยตัดสิน 5 ท่านครับ
มี5ท่านโดยที่สมมติว่าแต่ละท่านเนี่ยให้คะแนนอะไรต่างๆก็อาจจะมีการมาลงความเห็นกันแล้วก็ครูหนอดูภาพรวมอีกทีนึง
ก็คือมันมีวิธีการตัดสินกติกาที่ค่อนข้างแน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ
อันนี้คือเราก็ตัดสินตามกติกาอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้กรรมการก็มีหน้าที่มาคอยดูการตัดสิน
ค่ะ
แล้วก็ ใครพูดแข่งขันมีการประท้วงไหม
ค่ะ
รู้สึกว่าผมทำได้ดีกว่านี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็มีหลักฐานมา
อืม
เหมือนมายันกัน
อา
ว่านี่นะคุณทำเป็นอย่างนี้
อ๋อค่ะ
ก็คือ ค่อนข้างแน่นอน 100%
ค่ะมาตรฐาน
มาตรฐานเป๊ะครับ
เป๊ะมากนะคะประเมินการแข่งขันในวันแรกหน่อยค่ะครูหนอวันแรกเป็น Air Rally เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ค่อนข้างดีนะครับธรรมดาเรากังวลเรื่องสภาพอากาศ
ค่ะ
กลัวฝนจะเข้าแต่วันนี้สภาพอากาศดีมาก
ค่ะ โอ๊ย
การแข่งขันผ่านไปได้ดีครับ
ค่ะ
ทุกทีมก็ จริงๆคือการแข่งขันครั้งนี้นะครับทุกทีมรู้กติกาวิธีการแข่งขันอยู่แล้ว
ค่ะ
คราวนี้มาดูว่าใครผิดพลาดน้อยที่สุดถ้าจะพูดกันจริงๆคือการแข่งขันแอร์แรลลี่จับเวลาอย่างเงี้ย เราใช้เฉือนกันเป็นวินาทีนะครับไม่ใช่เป็นนาทีเป็นวินาที
อืม ค่ะ
เฉือนกันเป็นวินาทีเลย
Air Rally ตัดสินกันยังไงคะ
ก็คือเราจะเหมือนกับแข่งกับตัวเองนะครับ เราจะเอาแต่เครื่องบินแต่ละแบบมาแข่งเข้าจุดกัน
ค่ะ
แต่ละแบบความเร็วเท่าไหร่คุณคำนวณกันมาเลยครับ จุด1ถึงจุด2ผมใช้5นาทีจุด2ถึงจุด3ผมใช้2นาทีครึ่ง
ค่ะ
เรามาว่ากันอย่างนี้เลย
อืม
แล้วคุณก็บินตามที่คุณคำนวณมา
ค่ะ
แข่งกับตัวเองเลยมันเครื่องบินที่มีความเร็ว120 นอต140 นอต160 นอตแข่งได้หมดมันคุณบอกว่าแผนแรกคุณ2นาที13วิคุณบินมา2นาที15วิ error 2วิก็ตัดคะแนนกันไป
ตัดยังไงคะ1วินาทีตัดกี่คะแนนคะ
1วินาทีครึ่งคะแนนครับ
<laughs> คะแนนเต็มทั้งหมดเท่าไหร่คะ
200ครับ
200 ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยว่ากันเป็นวินาทีแล้วก็แข่งกับตัวเอง
ฮะ
ไม่มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบ นอกจากตัวเองจะไม่พร้อมเอง
ใช่ครับ
ประเมินภาพรวมหน่อยค่ะว่าผู้เข้าแข่งขันเป็นยังไง การจัดการแข่งขันในปีนี้เรียบร้อยดีหรือเปล่าอะไรต่างๆ เมื่อเทียบกับ Air Rally ปีก่อนๆนะคะ
การจัดการแข่งขันก็เรียบร้อยดีนะครับผู้เข้าแข่งขันก็ทุกคนก็พร้อมที่จะแข่ง
ค่ะ
รู้ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น
มืออาชีพใช่ไหมคะ
พวกเรามืออาชีพคือรู้กันมาแล้วล่ะครับว่าต้องแข่งกันยังไง
ค่ะ
ทุกคนก็รู้แพ้รู้ชนะกัน ครั้งแรกก็มาลุ้นกันโอ้โหคะแนนผมดีมากเลยครับ
ค่ะ
พอเริ่มทีมที่4ทีมที่5มาคะแนนดีกว่าเริ่มน่าเสียแล้ว
<laughs>
<laughs> เอ๊ะเราทำไปผิดพลาดอะไรบ้างเริ่มบ่นกับตัวเองแล้วครับ
<chuckles> ค่ะ แล้วก็พอท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็อาจจะพลิกล็อกได้
ได้ครับเพราะว่า
ทีมที่1 ลงมาคะแนนดีที่สุดพออาจจะเจอทีมสุดท้ายตีตื้นขึ้นมาก็ได้
ได้ครับเนี่ยครับเดี๋ยวอีก3ทีมหลังนี่ครับจะเป็นคน ตัดสินแล้วว่าใครจะได้ที่1ที่2ที่3
ค่ะ
ที่นำอยู่ก็ไม่แน่นะครับ
ค่ะ แล้วเวลาที่คนที่ลงแข่งขันน่ะค่ะครูหน่อก็คือว่า เข้าแข่งขันได้ทุกประเภท
คือ
คนหนึ่งหรือ1ทีมเนี่ยก็คือเข้าแข่งขันได้ทั้ง Air Rally ทั้ง Spot Landing ทั้ง Flour Bombing
แบ่งกันครับแบ่งกันครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือแบ่งกันคนนี้แข่ง Air Rally คนนี้แข่ง Sport
อ๋อค่ะ
ครับประเภททีมมี2แบบนะครับคือ
ค่ะ
Air Rally กับ Spot Landing
ค่ะ
คือ Flour Bomb เราจะไม่นับเป็นประเภททีม
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
สองแบบ
2แบบขึ้นเข้าแข่งขันได้ทีมละแบบ
ก็ให้มีในทีม3คน
ค่ะ
2คนแรกแข่ง Air Rally เป็นนักบิน1เป็นคนจับเวลาคอยขานเวลา
อ๋อ ค่ะ
1อีกคนหนึ่งที่เหลือก็ไปแข่ง Spot Landing
อ๋อค่ะก็คือเวลามาเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่าได้ร่วม
ครับ คือร่วมกิจกรรม
สัมผัสประสบการณ์ได้หมด
ร่วมกิจกรรมกันหมด
ได้ทุกประเภท
มันเป็นการวางแผนของแต่ละทีมด้วยครับคนนี้เก่งอะไรคนนี้เก่งอะไรคนนี้เก่งอะไรควรจะเอาคนนี้ไปแข่งอะไร
อืม ค่ะ
วางแผนผิดก็ผิดนะครับ
ค่ะยอดเยี่ยมมากดูแล้วจากปี2016เนี่ยนะคะถ้าเทียบกับปีก่อนก่อนหน้านี้เนี่ย คึกคักต่างกันยังไงบ้างคะครูหน่อ
ความคึกคักเราก็เริ่มมีเรื่อยๆครับเริ่มคึกคักมากเรื่อยๆใช่ครับแล้วก็คือการแข่งขันเราก็คือมาตรฐานเราคือเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆจนเป็นมาตรฐานตอนนี้ค่อนข้างจะเกือบสากลแล้วครับ
อา คือคนรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ สุดยอดมากเลยค่ะครูหน่อเดี๋ยวเราติดตามกันการแข่งขันของวันที่2ค่ะสำหรับวันแรกขอบคุณครูหน่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศการแข่งขันกีฬาทางอากาศประจำปี 2559 ซึ่งแข่งขันเป็นวันที่ 2 เป็นการแข่งขันประเภท Spot Landing เรามาดูถึงใกล้ๆข้างขอบรันเวย์เลยนะคะ แล้วจุดที่เขาจะตัดสินแพ้ชนะหรือได้คะแนนมากน้อยก็คือจุด Landing นะคะ ถ้าเกิดว่า นำอากาศยานลงตรงจุดไหนตามที่คณะกรรมการกำหนดนะคะ ความยากง่ายของจุดแปะหรือว่าจุดที่ อากาศยานลงบนรันเวย์หรือว่า landing นั้นก็จะได้คะแนนมากน้อยต่างกันตามความยากง่ายค่ะขึ้นอยู่กับฝีมือสุดๆ แล้วก็ความแม่นยำในการฝึกฝนด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศแล้วก็ผลการแข่งขันในวันที่ 2 กันค่ะ ตอนนี้ที่ฉันอยู่กับทีมที่ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาทางอากาศประจำปี 2559 ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะทั้งสามท่านขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะ คุณบรม คุณไตเติ้ล แล้วก็คุณพิทักษ์นะคะ คุณบรมก็เป็นศิษย์ซันนี่ศิษย์สมาชิกหน่วยฝึกการบินพลเรือนของกองทัพอากาศรุ่นที่
59 ครับ
59 ไตเติ้ลรุ่น
18ครับ
68 พี่พิทักษ์รุ่น
68ครับผม
68 มารวมทีมกันได้ยังไงคะ เป็นเฉพาะกิจเพื่อการแข่งขันครั้งนี้โดยเฉพาะเหรอ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะมาแข่งจริงที่อ่าวมะนาวเนี่ย ฝึกซ้อมอะไรกันยังไง
ก็เราก็มีบินอยู่ที่604ดอนเมืองอยู่ทุกเป็นประจำทุกอาทิตย์ครับ
ค่ะ ก็คือรวมตัวกันซ้อมด้วยไหมหรือว่าต่างคนต่างซ้อมแล้วก็รวมตัวกันมาแข่งที่นี่เลย
แยกครับ ต่างคนต่างซ้อมครับ
ครับ
ค่ะ ทุกคนเคยมาที่สนามนี้ก่อนไหมคะ ไตเติ้ลเคยมาไหม
อ๋อผมยังไม่เคยมานี่ครั้งแรกครับสำหรับการมาสนามบินกองบิน5ที่นี่ครับ
พี่พิทักษ์เคยมาไหม
เคยมาครับแต่ใช้เครื่องไดมอนด์ครับอีกแบบหนึ่งอีกรุ่นหนึ่ง
ค่ะ แต่ว่าพอจะมาแข่งจริงนะเห็นพอมาถึงต้องกรรมการต้อง brief ต้องอะไรต่างๆ รู้กฎกติกาการแข่งขันแล้วเนี่ย ทีมมีเทคนิคมีเคล็ดลับในการที่จะทำคะแนนให้สูงที่สุดยังไง
จริงก็ในลักษณะของการเตรียมตัวนะครับ
เอา air rally ก่อนไตเติ้ลค่ะ
เราก็รับฟังของข้อมูล ของสภาพของสนามบินนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็การเตรียมตัวก็คือ ส่วนมากจะคิดกันว่าคือเราทำตัวนิ่งๆไว้สงบๆเพื่อจะเก็บอาการมีสมาธิกับ
สมาธิ
อ๋อ
สิ่งที่เราจะทำครับ
แล้วเราก็มีการเตรียมทดเวลากันอยู่
ครับแล้วก็มีการพูดคุยกันว่าเราจะแบ่งหน้าที่กันแล้วก็เราจะทำยังไงให้มันเกิดทีมเวิร์กกันครับมันก็เป็นจุดนั้นน่าจะเป็น
ค่ะ
key สำคัญเรื่องของทีมเวิร์กและการพูดคุยกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็คือเป็นผู้ชนะเลิศในการแข่งขันประเภททีม ซึ่งเขาก็รวมจาก 2 ประเภทการแข่งขันนะคะ ก็คือ Air Rally ในวันแรกของการแข่งขัน แล้วก็การแข่งขัน Spot Landing ในวันที่ 2 ของการแข่งขัน ส่วน Flower Bombing นั้นไม่ได้มานับรวมในการนับคะแนนเพื่อที่จะชิงถ้วยพระราชทานถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยทั้ง 2 ประเภทการแข่งขันเนี่ยถือว่านำขาดจนกระทั่งถือเป็นผู้ชนะได้ในที่สุดแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
คือวันแรกอะครับ
Air Rally มันยากตรงไหนพี่พิทักษ์เล่าให้ฟังหน่อย
แรลลี่เราเข้ามาที่สี่
ค่ะ
พอที่สี่แล้วทีนี้มันก็เลยแบบว่า เราทำยังไงได้ที่หนึ่งมันก็เหลือ spot landing ผมก็เลยวัดเลยจะเอาศูนย์หรือ50มีเส้นตรงนี้อันเดียวครับผมก็ครั้งแรกขอศูนย์เลย ไม่ศูนย์ก็คือลองดูก่อนปรากฏว่ามันได้50
อ๋ออ๋อคือแค่ครั้งแรกนี่คือแบบว่า
แต่ 50 ครับคือถ้าต่ำกว่านี้เราแพ้อยู่แล้วของประเทศทีมเราก็เลยแบบเสี่ยงไม่ศูนย์ก็50กะลงที่
แค่ลองเสี่ยงดู อ๋อ
พอวัดดวงเลย
ศูนย์ วัดดวง
ครั้งแรกคือได้50เลย
ครับ
แล้วอีก 2แลน
อีก2 ครั้งได้อย่างละ40
โอ้โฮแปลว่าคือมันมาถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรก
ใช่ครับแล้วก็ใช้ภาพเดิมที่เราลง50
จำเอาไว้ลงเหมือนเดิม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลย50 40 40
40 40ใช่
โอ้โฮสุดยอดมากๆเลย
ครับก็เลยตีขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง
ก็เลยตีตื้นจากคะแนน
<laughs> จากที่สี่
Spot Landing จากที่4ขึ้นมาเป็นที่1 ได้ใน2วันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แบ่งหน้าที่กันยังไง3คน
พี่บรมเป็นนักบินแอร์รี่ครับเติ้ลเป็น
Air Rally
จะเป็นคน nav ครับก็คือเป็นคนนำทางแล้วก็
เป็นคนนำทาง
ค่ะ
ไกด์เรื่องระยะของเรื่องของเวลากับจุดครับใช่
ความเร็ว
ค่ะ
ครับจะเป็นคำนวณครับ
เวลา
ค่ะ
ครับคำนวณเวลาใช่
จะเป็นคนสั่งให้พี่บรมบิน
ใช่ครับ
นาทีเป็นวินาที
เป็นวิเลยเพราะว่ามันตัดคะแนนกันเป็นวิเลยใช่ไหม
ครับ คิดเป็นวินาทีครับ ใช่ครับ
ค่ะส่วนพี่พิทักษ์ก็ทำหน้าที่เป็นนักบิน
ผม spot landing ใช้
Spot Landing
feeling อย่างเดียวเลยไม่ต้องมีคำนวณ <laughs> ใช้ความรู้สึกอะ
ค่ะมันมากๆเลยนะคะมาถึงพี่บรมส่งต่อแรงบันดาลใจนี้ให้กับคนอื่นๆที่เขาติดตามหรือเขาอยากจะก้าวเข้ามาแบบนี้บ้าง
ครับ
สำหรับ ผู้ที่สนใจนะครับว่า กีฬาทางอากาศแล้วก็นักบินก็เป็นอาชีพที่ มั่นคง สำหรับ ประชาชนคนไทย
ค่ะก็ถ้าสนใจก็ก้าวเข้ามาแต่อย่างคุณบรมก็เป็นงานอดิเรก
ก็ส่วนหนึ่งครับ
ส่วนหนึ่งด้วยใช่ไหมคะค่ะแล้วก็ทำธุรกิจด้วยอะไรด้วยค่ะไตเติ้ลนี่คือมีฝันจะเป็นนักบิน
ครับครับผม
ใช่ครับตอนนี้มีฝันก็เบื้องต้นอยากจะเป็นจบหลักสูตรนักบินพาณิชย์ตรีก่อนแล้วก็อยากจะก้าวเข้าไปเป็นอาชีพนักบินครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะ
ก็ใกล้เข้ามาครับกำลัง
เราอยู่ในเส้นทางนี้มาโดยตลอด
ใช่ครับ
ยอดเยี่ยมมากพี่พิทักษ์ค่ะอยากฝากอะไรถึงท่านผู้ชม
ครับ
ก็มัน การขับเครื่องบินมันก็ไม่ได้ ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายครับก็ ผมว่ามันใกล้ตัวเรานะครับทุกวันนี้มันเข้าถึงง่ายก็อยากให้ คนที่ชมดูลองมาสัมผัสการบิน
ค่ะ
เขาจะรู้สึกว่ามันเราจะรักเหมือนเรา
เราจะรักเหมือนเรา
<laughs> ขอบคุณมากๆนะคะทั้ง3ท่านและขอแสดงคัวามยินดีกับถ้วยพระราชทานในครั้งนี้ค่ะสุดยอดมากๆเลยอีก2ปีข้างหน้าคงจะลงแข่งกันใหม่
คร บ ครับ ครับ ครับแน่นอนครับ <chuckles>
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามส่วนอื่นๆกันต่อค่ะหลังจากเห็นการแข่งขันไป2ประเภทแล้วทั้ง Air Rally และ Spot Landing นะคะจะพามาดูการแข่งขันในวันที่3ของการแข่งขันกีฬาทางอากาศประจำปี 2559 ซึ่งสนุกแล้วก็แตกต่างจากการแข่งขันอีก2ประเภทแรกอย่างสิ้นเชิงนะคะนี่ก็คือการแข่งขันที่เรียกว่า Flou Bombing ค่ะจุดที่ที่ฉันยืนอยู่นี้นะคะเป็นจุดกำหนดของคณะกรรมการก็คือว่าจะมีธงเป็นสัญลักษณ์นะคะว่าเวลาที่ผู้เข้าแข่งขันบินมาเข้าวงจรมาเสร็จปุ๊บเนี่ยตั้งลำมาจากตรงนู้นแล้วก็พอบินมาถึงระยะเหนือธงแดงเนี่ยนะคะก็จะมีเส้น ขีดไว้เป็นชั้นๆนะคะโยนถุงแป้งลงมาเพื่อให้ได้คะแนนตามวงนั้นนะคะในที่สุดนี้ก็คือยากที่สุด50คะแนนก็ลดหลั่นกันไป50 40 30 20 10คะแนนถ้าเกินจากเส้นรอบข้างนอกก็จะเป็น0คะแนนไปดูการแข่งขันที่สนุกนี้กันค่ะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับท่านเจ้ากรมยุทธการทหารอากาศนะคะซึ่งมาดูแลตั้งแต่ต้นจนจบเป็นประธานในฝั่งของกองทัพอากาศแล้วก็อยู่เป็นขวัญและกำลังใจผู้เข้าแข่งขันจนถึง รอบแรกจนถึงรอบสุดท้ายวันนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอ ท่านเจ้ากรมประเมินภาพรวมการแข่งขันกีฬาทางอากาศประจำปี 2559 นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความพึงพอใจเป็นอย่างมากครับ แล้วก็สังเกตจากสมาชิกที่เข้าแข่งขันก็มีความสุขครับแล้วก็คะแนนดีไม่ดีไม่เป็นไรแต่ก็เชียร์กันนะเชียร์กันแล้วก็
ค่ะ
ผลก็ได้ความสามัคคีได้รูปแบบของการแข่งขันแล้วก็ได้เรียนรู้ว่า ซึ่งกันและกันแข่งประเภทนี้ผมไม่ได้แต่ประเภทหน้าผมก็พยายามจะสู้และยิ่งเฉพาะวันสุดท้ายทิ้งถุงแป้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เชียร์กันน่าดูครับนะครับ
ค่ะ กลายเป็นกิจกรรมปิดท้ายซึ่งสนุกสนานมากเสียดายไม่ได้รวมคะแนนเป็นการชิงถ้วยพระราชทานด้วยสำหรับประเภทสุดท้ายนี้นะคะ
ครับ คือเนื่องจากว่าเครื่องบินที่ใช้ทิ้งถุงแป้งเนี่ยมันจำกัด
อ๋อ
ถูกไหมครับเพราะว่าจะต้องใช้เครื่องบินที่สามารถเปิดหน้าต่างแล้วก็คนเอาถุงมาทิ้งได้เครื่องบินแบบอื่นเนี่ยก็จะปิดสังเกตใช่ไหมฮะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
จะเปิดไม่ได้ในอากาศก็ยกเว้นแต่ประเภทนี้เพราะนั้นเนี่ยใช้เครื่องบินประเภทเดียวบุคคลที่เข้าแข่งก็จำกัดนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
อ๋ออย่างงี้นี่เองค่ะทีนี้การแข่งขันทั้ง3ประเภทที่ผ่านมาเนี่ยนะคะต่อไปจะมีการขยายมากขึ้นไหมคะเพื่อท้าทายความสามารถและทักษะของผู้เข้าแข่งขันกีฬาทางอากาศหรือว่ายังคงแบบนี้นี่คือเป็นมาตรฐานที่มันดีอยู่แล้ว
ครับ ผมคิดว่าเราคง3แบบไว้ดีกว่านะเป็นมาตรฐานคือเหมือนความว่าเราจะไปแข่งแรลลี่หรือแข่งกลางปีหรือแข่งอะไรเนี่ยก็จะมีมาตรฐานอยู่
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ให้ทุกคนอยากได้มาตรฐานตรงนั้นเราได้ชิมถึงมาตรฐานยัง
ค่ะ
ได้ครบรอบหรือยังได้ถึงมาตรฐานเกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้หรือยังอย่างนั้นดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือรักษาไว้แบบนี้ก่อน
มัน รักษาไว้แบบนี้ก่อนครับให้เข้มข้นขึ้นแล้วก็อาจจะมีความท้าทายมากขึ้นอย่างนี้ดีกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเหมือนกับเป็นกีฬาประเพณีอย่างหนึ่งที่ทางกองทัพอากาศดูแลแล้วก็เปิดโอกาสให้มีผู้เข้าแข่งขันเพราะว่าจัดมาตั้งแต่ปี
ครับ
2520 ใช่ไหมคะจนถึงตอนนี้นี่ถือว่าเป็นกีฬาประเพณีไปแล้ว
ใช่ครับ ครับ
ยังคงอยู่ในวงจำกัดไหมอยากจะให้ประชาชนทั่วไปเข้ามามีส่วนร่วมไม่ว่าจะเป็นมาร่วมแข่งร่วมเชียร์มากขึ้นขนาดไหนคะตามนโยบายของทางกองทัพอากาศ
จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าการแข่งขันกีฬาทางอากาศก็คือคนบินเครื่องบินถูกไหมครับ
อืม
คนบินเครื่องบินมาแข่งกันแข่ง ในกติกาในรูปแบบตั้งแต่บินเดินทางนะครับแข่งขันการลงสนามและการทิ้งถุงแป้งเพราะนั้นก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะ
ค่ะ ค่ะ
สิทธิ์ของฝูงบิน 604 ของสมาชิกเท่านั้น ยังเปิดให้ตอนนี้ก็มีหลายๆประเทศรอบๆเนี่ยก็เข้ามาสังเกตการณ์
ค่ะ
และครั้งหน้าก็หวังอย่างยิ่งว่าเขาจะมาร่วมกับเรา นะครับแล้วก็จากสมาชิกกลุ่มอื่นโรงเรียนการบินอื่นที่อยู่รอบๆในประเทศไทยก็เชิญชวนนะครับครั้งหน้าจะได้แบบเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นสนุกมากขึ้นแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ได้มีการรู้จักกันมากขึ้น
เชื่อมสัมพันธ์กัน
เชื่อมสำคัญแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์สำคัญอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่เห็นว่าเหมือนกับเป็นนโยบายที่ได้ประโยชน์ทั้งกองทัพอากาศเองกับประชาชนในพื้นที่ที่มีกองบินที่เป็นสนามแข่งขันตั้งอยู่ท่านเจ้ากรมอยากจะเชิญชวนเช่นครั้งต่อๆไปเปิดให้ประชาชนเข้ามาชมเพราะจริงๆคือเปิดฟรีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาอาจจะยังไม่เข้าใจกติกาการแข่งขันไม่รู้จะเชียร์ยังไงจะดูแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะส่งเสริมหรือประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนมีส่วนร่วมและช่วยกันเป็นกำลังใจหรือเข้ามาเชียร์เวลามีการแข่งขันกีฬาทางอากาศยังไงดีคะ
เออ ก็ข้างหน้าคงจะต้องประชาสัมพันธ์แล้วก็ใกล้ชิดประชาชนในรอบๆพื้นที่ที่แข่งขันมากขึ้นนะครับแล้วก็ชักชวนมาว่าการมาดูเครื่องบินก็จะปลูกฝังให้เยาวชนรักเครื่องบินและรู้จักว่าวิชาการบินก็ไม่ได้ยากนักสามารถเข้ามาสัมผัสได้ถูกไหมครับแล้วก็มาชมแล้วก็จะได้ความสนุกสนานด้วยได้รู้จักด้วยรู้ว่าการบินการแข่งขันก็ไม่ง่ายนักและก็ไม่ยากนัก
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นการท้าทายก็งวดหน้าก็ต้องปรับปรุงเรื่องนี้ครับแล้วก็จะให้คนมามากกว่านี้ยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็จะได้ส่งเสริมให้รู้จักกองบินกันมากคือตอนนี้
ครับ
คือทางกองทัพอากาศก็เปิดให้แต่ละกองบินซึ่งมีภูมิทัศน์สวยงามอย่างอ่าวมะนาวอย่างเงี้ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะสุดท้ายอยากจะส่งสารไปยังคนที่รักการบินคนที่มีแรงบันดาลใจในการบินรวมถึงน้องๆเยาวชนยังไงคะที่นี่ก็เป็นเกมกีฬาอย่างหนึ่งแต่ว่ามันก็สร้างแรงบันดาลใจนะคะท่านเจ้ากรม
ครับ
ต่อไปเนี่ยกองทัพอากาศอยากจะปลุกพลังเด็กๆสร้างแรงบันดาลใจยังไงคือหนึ่งเห็นวันเด็กเนี่ยก็เป็นพระเอกละกองทัพอากาศแล้วก็มามีกีฬาทางอากาศแบบนี้ด้วยนะคะอยากจะส่งสารไปยังท่านผู้ชมโดยเฉพาะเยาวชนยังไงคะ
ใช่ ใช่ ก็ อยากจะเชิญชวนชักชวนครับว่า
ค่ะ
เรื่องบินเนี่ยปัจจุบันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องยากสามารถเปิดดูอินเทอร์เน็ตเปิดดูในโซเชียลมีเดียก็อธิบายได้ว่าเรื่องบินเป็นยังไงแต่โอกาสที่จะมาสัมผัสก็ต้อง
อืม
ท้าทายเล็กน้อยนะครับท้าทายเล็กน้อยแล้วเมื่อสัมผัสแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าสนุก
<laughs> ค่ะ
แล้วเป็นศาสตร์อันหนึ่งที่ คนใครๆก็เรียนได้ครับใครๆก็เรียนได้ตอนนี้ใครๆบินได้ทั้งนั้นเลยครับโรงเรียนการบินก็เยอะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมาคมอื่นๆก็เยอะอยากชักชวนว่าลองไปสัมผัสแล้วก็เป็นสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็พอเริ่มบินเป็นแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกับเราครับ
ค่ะก้าวตามฝันของคุณผู้ชมโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนนะคะสำหรับกีฬาทางอากาศตอนนี้คือ2ปีครั้ง
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม
มีโอกาสจะทุกปีไหมคะท่านเจ้ากรม
ก็ขอพิจารณาดูก่อน
<laughs>
<laughs> 2 ปีครั้งก็พอสมควรครับสมควรให้ไปฝึกปรือด้วยครับให้สมาชิกไปฝึกปรือปีนี้แล้วยังไม่ดีปีหน้าต้องไปฝึกฝีมือหน่อยแล้วปีหน้ากลับมาสู้กันใหม่อย่างเงี้ยครับ
พอสมควรนะคะเพราะมันเตรียมการเยอะมาก <laughs> ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือการแข่งขันกีฬาทางอากาศประจำปี 2559 กีฬาทางอากาศที่ได้ฝึกทักษะทางการบิน สั่งสมประสบการณ์ และเชื่อมความสัมพันธ์ในหมู่คนที่รักการบินค่ะสำหรับการแข่งขันกีฬาทางอากาศจะจัดขึ้นอีก 2 ปีข้างหน้า แล้วเราจะติดตามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของการจัดการแข่งขันแบบนี้นะคะ จะกระตุ้นสร้างแรงบันดาลใจและขยายวงกว้างไปยังหมู่คนที่รักการบินและก้าวเข้ามาสู่อุตสาหกรรมการบินนี้อีกมากน้อยขนาดไหนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ